สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับข้าวต้มป๋าพัน บางบัวทองครับกรรมกรหน้าเตาพันล้านครับผมวันนี้จะมาแนะนำเสนอเมนู ยำปลาดุกฟูนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำที่ร้านที่บ้านทำทานงานปาร์ตี้ต่างๆนะครับหรือว่าจะทำเป็นกับข้าวกับแกล้มที่บ้านได้เลยนะครับเป็นสูตร ง่ายๆครับผมจะนำเสนอต่อไปนี้เลยครับผมเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยครับล้างปลานะครับ ปลาดุก ปลาดุกตัวนี้อยู่ที่สองขีดครึ่งนะครับ ขั้นตอนล้างปลาครับต้อง สารส้มนะครับ ล้าง ไม่ให้ปลาคาวครับ เสร็จครับ นำปลามานะครับ ก่อนอื่นตัดนี่เลยครับตัดคอ นะครับแยกหัวออกนะครับ ตัดปลายหางทิ้ง แล่ปลาครับแล่ แล่ออกจากกระดูกครับ ขั้นตอนนี้ง่ายที่สุดนะครับ ฟูกรอบอร่อยครับ ทำใหม่สด เป็นเมนูทางร้านของเราทำใหม่สดทุกเมนูนะครับทุกจานครับ นี่ครับแล่เสร็จ หัวกับก้างก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ จากนั้นนำไปล้างครับผมล้างน้ำอีกที ล้างให้เลือดออกครับ เวลาเราทอดเวลาเรา ทำปลาดุกฟูแล้วมันจะได้ไม่ไม่ไม่ดำครับมันจะได้ ถ้ามันจะดำได้ดำที่เลือดนี่นะครับ ล้างน้ำเสร็จเดี๋ยวนำไปทอดนะครับ น้ำมันเดือดได้ที่แล้วครับร้อนได้ที่ นำปลาดุกลงทอดเลยครับ ปลาดุกที่เราเตรียมไว้ครับลงทอดเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ เวลาทอดปลาดุก เราอย่าทอดให้ กรอบนะครับเอาแค่พอสุกพอประมาณนะฮะ แต่ถ้าเราทอดกรอบเกินไป มันจะทำให้ เนื้อปลาเนี่ยมันด้านแล้วก็ไม่ฟูครับผมเวลาเรามาสับทำปลาดุกฟู มันด้านแล้วจะไม่ฟู เราเอาแค่พอสุกให้เนื้อนุ่มๆ เวลาเรามาทำปลาดุกฟูแล้วจะสวยครับ ปลาดุกที่เราทอดไว้นะครับได้ที่แล้วนะครับ ได้ที่แล้วครับ ประมาณนี้นะครับอย่า อย่าให้สุกมาก ถ้าสุกมากจนเกินไปแล้วจะทำให้ ทอดแล้วไม่ฟูไม่สวยครับ สับปลาดุกครับ สับปลาดุกนี่เราต้อง สไลด์เอาหนังออกก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีหนังติดไปเวลาเราทำทอดออกเป็นปลาดุกฟูเนี่ยมันจะทำให้ให้ดำตรงหนัง สไลด์ออกมาหนังเราไม่ได้ทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะทอดไว้สำหรับคนที่ชอบทานหนังปลาดุกนะครับอยู่ในจานปลาดุกฟูด้วยนะครับ สไลด์ออกไปอย่างนี้นะฮะดันมีดครับกดแล้วดันมีดนะครับ เนื้อปลาจะหลุดออกไปนะครับ หนังปลาจะออกมาประมาณนี้ครับ อาจจะมีติดนิดหน่อย ก็ใช้มือเลาะๆออกนะครับ เนี่ยฮะ จะมีติดนิดหน่อยนะครับออก เนี่ยครับ นี่ที่เราสไลด์หนังออกแล้วนะครับหนังที่เหลือเนี่ยครับส่วนเนี้ยเราจะนำไปทอดให้กรอบครับเพื่อไปลองในจานของปลาดุกฟูอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็ มาสับปลาดุกฟูเลยครับ ปลาดุกฟูที่เราจะสับนี่นะฮะที่เราเลาะหนังอะไรเสร็จเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับเรากดนะครับมีดกดบี้ก่อนนะฮะ บี้ให้เนื้อแตก ให้เนื้อปลาเนี่ยฮะแตกแตกยุ่ยๆออกมานะครับเนี่ย มันจะได้ฟู ส่วนที่แข็งแข็งที่บี้ไม่แตกครับสับครับ ตัวนี้สำคัญนะครับตรงเนี้ย จะให้ปลาฟู หรือไม่ฟูอยู่ที่ตรงเนี้ย บี้ให้เนื้อแตกนะครับ แต่ถ้ายังเป็นเม็ดเม็ดก้อนๆมันก็จะไม่ฟูครับ สูตรนี้ทำง่ายนะครับ ประมาณนี้ครับได้ที่ครับสับอีกนิดนึงครับ เสร็จครับ เกล็ดขนมปังครับ ตัวนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะครับที่จะมาใช้เป็นส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะกับมือหนึ่งนิดนึงครับ จากนั้นเสร็จใส่เกล็ดขนมปังนะครับเราขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเนื้อปลากับเนื้อเกล็ดขนมปังนะครับเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จากนั้นขั้นตอนนี้นะครับเราจะนำไปทอดแต่ก่อนทอดนะครับ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับอยู่ที่ความสะดวกของท่าน ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อไหนนะฮะ ใช้ได้หมดครับ ประมาณนี้นะครับน้ำมันพืชครับ เกือบเต็มถ้วยตวงนะฮะประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปครับ ระหว่างที่เรารอคอยให้น้ำมันเดือดนะครับให้น้ำมันร้อนก่อนจะทอดปลาเรามาเตรียมงานพวกนี้รอได้เลยนะครับ กะหล่ำ กะหล่ำที่เราจะลองจานครับ นี่สำหรับไว้รองจานนะครับ นำแช่น้ำไว้นะครับเพื่อให้กรอบ แครอทกระหล่ำที่เรา หั่นไว้รองจานครับแช่น้ำไว้ก่อนครับ จะได้กรอบครับผม ซอยมะม่วงนะครับ หั่นทางท้องก่อนนะครับเนี่ย จากนั้นเราตั้งได้ละ น้ำยำต่อจานก็มะม่วงก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีตายตัวนะครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ครับ สำหรับผมทำขายก็ประมาณนี้หนึ่งที่นะครับ หอมแขก ครับประมาณนี้ครับ กุ้งแห้งก็สับหน่อยนะครับสับ ไม่ต้องละเอียดมากครับพอประมาณ นี้นะครับ จากนั้นใส่กระมังที่เราเตรียมไว้นะครับนี่กระมัง
เลยยกกระมังขึ้นมาก่อน
นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำยำนะครับ น้ำมะนาวครับผม เต็มเลยครับเต็มเต็มช้อนตวงนะครับ น้ำมะนาวเต็มช้อนตวงครับ น้ำปลานะครับน้ำปลาอย่างดีนะครับ เต็ม จากนั้นน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมเต็มนะครับ อีกนิดนึงครับน้ำเชื่อม ต้องให้หวานนำนิดๆนะครับ อันนี้ชูรสนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ท่านชอบนะครับ นี่ครับ หน้าตาของน้ำยำจะประมาณนี้นะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับให้เข้าเครื่อง นี่ครับหน้าตาน้ำยำก็ประมาณนี้นะครับน่าทานไหมครับดูครับ เราก็นำใส่ภาชนะถ้วยนะครับที่เราเตรียมไว้ครับ สูตรนี้ง่ายนะครับทำง่าย จะทำกินที่บ้าน หรืองานปาร์ตี้ต่างๆนะครับหรือว่าจะทำขายตามตลาดตามร้านอาหารสวนอาหารทำได้เลยนะครับสูตรนี้ หลังจากนั้นน้ำมันเดือดแล้วครับที่เรารอคอย บี้ให้เข้ากันครับ นี่ปลาหนึ่งตัวนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับนี่นี่เป็นเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ถือว่าได้ที่แล้วนะครับเราทอดเลยครับทีนี้ จากนั้นเรานำมาทอดนะครับน้ำมันนี้ต้องอยู่ในระดับที่ ความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ต้องถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบครับเพราะถ้าเกิด ถึงขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำให้ร้อนจัดพอร้อนจัดแล้วปลาดุกมันจะไหม้ครับเราจะ เราจะไม่มีการที่ว่าจะปรับกลับด้านแล้วก็เอาขึ้นทันนะครับเนี่ยต้องอยู่ระดับนี้ จากนั้นเร่งไฟนะครับ ดูที่เนื้อปลาดุกครับเริ่มเหลืองได้ที่นะครับกลับด้านนะครับกลับด้าน นี่ครับกลับด้านครับ นะครับกลับอีกทีครับ เสร็จครับ ปิดไฟ จากนั้นเราก็นำมา พักให้สะเด็ดน้ำมัน เตรียมจานครับ ผักนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ กาดหอมรองจานก่อนครับ กระหล่ำที่เราเตรียมไว้นะครับ วางไป แล้วก็ตามด้วย ที่เราทอดเตรียมไว้นะครับ หัวปลาครับ นี่หนังนะครับหนังหนังที่เราทอดให้กรอบครับ จากนั้นเราก็จะนำปลามาใส่นะครับ เสร็จนะครับที่เราเสด็จน้ำมันไว้เสด็จแล้วครับ ถั่วลิสงครับแล้วแต่ถ้าชอบนะครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะครับ พริกขี้หนูครับขี้หนูทอดนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่หลายเม็ดครับ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ยำปลาดุกฟูหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ไปติดตามชมกันได้ในคลิปครับผม <laughs> มาทีนี้เรามาลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูครับ กรอบทั้งแผ่น แน่นด้วยคุณภาพ โอ้คำใหญ่ไปไม่ไหว พริกหน่อยครับพริกหน่อยชอบ ชอบความเผ็ดครับ ถั่วครับถั่วถั่วทอด ตามด้วยน้ำยำรสเด็ดเลยครับ เน้นๆครับ ครับเต็มปากเต็มคำครับ อือหือ สุดยอดครับ ต้องแวะมาลองครับ เด็ดจริงไม่เด็ดป๋าพันไม่นำเสนอครับ หลังจากคลิปนี้ รอ รอคลิปต่อไปนะครับเร็วๆนี้ เด็ดจริงครับ ยำปลาดุกฟู อือหือ อร่อยมาก เด็ดครับเด็ดจนไม่อยากหยุด อือหือ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ